สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็กำลังเดินทางนะคะ กำลังเดินทางไปทำงานกับพี่ปอยใกล้จะถึงแล้วล่ะนะคะ วันนี้ก็แบ่งงานกันเหมือนเดิมนะ คุณลุงก็ไปทำงานของคุณลุงงานประชุม ใหญ่ประจำปีขององค์กรเรานะคะ แล้วก็ป้าเปียกกับพี่ปอยก็เดินทาง ไปกับพี่ปอยโชเฟอร์สาวนะคะ วันนี้ สำหรับงานของป้านะคะ กับพี่ปอย ก็แยกมาทำอีกที่หนึ่ง ซึ่งเป็นงานของป้าก็เป็นงานสรุปงานประจำเดือนนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วล่ะ โอ้ป้าก็พาชมทุ่ง ชมนกชมไม้ไปนะคะ ชมตอนนี้มันมีป่าบัง ป้าก็ไม่เอากล้องให้เห็นที่ทุ่งนาเนาะ แต่ความจริงบางทีบางบางนาก็กำก็เก็บเกี่ยวข้าวแล้ว กำลังเตรียมพื้นดินกำลังจะลงนาปีนะคะ เพราะว่ามันเดือน เดี๋ยวก็เดือนพฤษภาแล้วก็เตรียมลงนาปีกันนาปรัง นาแล้งเขาเกี่ยวกันแล้วนะคะ แต่ก็มีบางที่อยู่บ้างเหมือนกันที่ยังไม่เกี่ยว อ่า ตอนนี้ป้าเปียกก็เล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าป้าไปทำอะไรยังไงเนาะทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำ คลิปไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์ได้ทำแต่ตอนเช้าตอนเย็นเช้านี้ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลย เพราะว่าต่างคนต่างยุ่งเตรียมงานนะคะ ที่จะออกมาทำงานกันกับคุณลุงก็เลย คืองานมันเป็นงาน อย่างคุณลุงนี้ก็งานประชุมต้องไปตรงเวลาตามเวลาแล้วก็ต้อง เอ่อมันค่อนข้างมีอะไรที่จะต้อง ตั้งสติสมาธิดีๆอยู่อะไรแบบนี้นะคะ ก็มีการคุยงานกัน เหมือนประชุมสภาเลย เหมือนเลยยังไงอย่างนั้นเลย เพราะว่าองค์กรของเราชื่อสภาคริสตจักรลูเทอแรนในประเทศไทยนะคะ ก็มีการเหมือน โอ้โห ข้างหน้าก็ระมัดระวัง นะคะ ถนนโล่งแต่บางทีก็มีรถมอเตอร์ไซค์อยู่นะคะ แถวชนบทเรา อุ้ยดูบ้านหลังนี้ สวยจัง สวยจัง <laughs> สีเขียวอี <laughs> สีเขียวสวยอยู่กลาง
ทางนี้สีชมพู
อืมท่ามกลางทุ่งนา เหมือนที่ป้าเคยเล่าบ่อยๆนะคะ ว่าคนสมัยนี้จะมาอยู่ที่แถวทุ่งนา ตามนาตามสวนกันเยอะนะคะ โอ้ อันนี้คืออะไรทำไมใหญ่โต บ้านหรืออะไรเนี่ย ทำไมใหญ่โตมีเหมือนโกดังด้วย โรงเก็บอะไรสักอย่างเก็บรถ เปลี่ยนไปนะคะ เปลี่ยนไปเยอะทีเดียวนะคะที่ภาคอีสานนี้เมื่อก่อนนี้แห้งแล้งกันดารแล้วก็จะมี แต่คนยากจนนะคะแต่ทุกวันนี้ภาคอีสาน ป้าเปียกเห็นมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆเยอะเลยนะคะตามลายทางตามเนี่ยอะไรเนี่ยแล้วก็มีเหมือน ร้านค้าใหญ่ๆนะคะแล้วก็มีร้าน เอ่อทำเกี่ยวกับถ้าซ่อมรถซ่อมอะไรลงเอ่อก็จะใหญ่ๆนะคะ
คน คนตกงานอยู่กรุงเทพบ่มีงานแล้วเขาก็กลับมาบ้าน
เออเนาะ คนที่อยู่กรุงเทพไม่มีงานก็จะกลับมาทำงานที่บ้านของตัวเองมาค้าขายมาขายของ
มาขายของ
บางคนก็ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จที่มาทำเกี่ยวกับเกษตรนะคะมาเลี้ยงปลาเลี้ยงปูเลี้ยงกุ้งเลี้ยงอะไร ก็ประสบความสำเร็จ บางคนถึงกับบอกว่าขอบคุณสถานการณ์นี้ ที่มี การตกงานมีอะไรทำให้เขาได้กลับบ้าน ไปคิดนะคะอาหารมันขาดแคลนนั่นเองเริ่มต้นด้วยอาหารขาดแคลนข้าวของแพงเขาก็เริ่มจากการที่เลี้ยงปลาเลี้ยงปูไว้กินเองปลูกผักไว้กินเอง ทำไปทำมาแล้วมันทำมันเกิดผลมันได้ผลก็ทำเยอะขึ้นแล้วก็ทำการเป็นขายได้เงินได้ตังเลยทำเป็น เศรษฐกิจเลยนะคะตอนนี้ เป็นพืชเศรษฐกิจได้เลยนะคะตามท้องไร่ท้องนา บางทีคนเขามีไร่เดียวด้วยซ้ำไปนะคะมีที่ดินไร่เดียวถ้าเขาทำหลายๆอย่างรวมกันปลูกผสมผสานแล้วก็ขายตลอดทั้งปีนี้เขาได้มีเงินแสนนะบางคนเดือนละแสนเลยนะไม่ใช่ปีละแสนเห็นเขาเอาลงคลิปเนาะ นั่นแหละก็น่าสนใจอยู่ แต่ป้าเปียกก็อายุเยอะแล้วเมื่อก่อนคิดอยากจะทำแบบนั้นเหมือนกัน ทำจนปลูกต้นไม้ต้นไร่เต็มสวนไปหมดเลยตอนนี้ทำไปทำมาดูท่าจะดูแลไม่ไหวนะคะเพราะว่า อายุเยอะด้วยแรงไม่มีเยอะเมื่อก่อนนี้ป้าเปียกลุยลงไปรดน้ำกลางคืนเลยนะคะสี่ทุ่มห้าทุ่ม มันจึงเอาทันนะคะมันจึงไหวนะคะ ให้น้ำต้นไม้เนี่ย ใช้ไฟเลยนะคะลงไปรดเลย บางทีไปคนเดียวป้าเปียกก็บ้าบิ่นเหมือนกันนะเมื่อก่อนนี้แต่ตอนนี้ป้าไม่กล้าด้วยอายุเยอะแรงน้อยแล้วก็มันมันเหมือนเดิมนะคะ มันไม่เหมือนเดิมเราจะประมาทแบบนั้นไม่ได้นะคะ ก็เลยต้อง อ่ะปล่อยไปรดไม่ทันก็ไม่เป็นไรมันตายไปก็โอเคไม่หามาปลูกใหม่ เมื่อก่อนนี้ถ้ามันตายนะป้าเปียกจะต้องให้คุณลุงพาไปหาซื้อมาปลูกใหม่ทดแทนเลย ไม่อยากให้ที่ดินว่างเปล่านะคะแต่ว่าตอนนี้ตายไปก็คุณลุงบอกว่าก็ไม่ต้องไปหามาปลูกใหม่ก็ปล่อยมันตายไปเอาไว้เท่าที่เหลือเท่าไหร่ก็เอา ตอนแรกป้าเปียก ยื้ออยู่นะคะว่าไม่เราจะต้องปลูกใหม่แต่ว่าตอนนี้ป้าก็ ด้วยที่ไม่มีเวลาด้วยไม่มีแรงด้วย ไม่สามารถลงไปรดตอนดึกๆกลางคืนเที่ยงคืนได้เหมือนเมื่อก่อนด้วยสุขภาพร่างกาย แล้วก็ที่สำคัญป้า
ต้นไม้ปลูกเต็มเลย
ป้ามาทำ YouTube ด้วยยูคาลิปตัสใช่ไหมเขา
ไม่รู้
ยูคานั่นแหละเขาตัดออกแล้วมันเกิด เกิดยอดมาใหม่
อุ๊ยคือสิ อั่น ปลูกถี่แท้ บ่แม่น
นะ
บ่แม่นต้นยูคา
อันนี้นะคะก็มันทำให้ การเกษตรกับคนสูงวัยนี้มันไม่ค่อยเข้ากันแหละนะคะถ้าจะทำแบบที่ป้าเปียกลงทุนแล้วก็ลงเยอะอยู่นะเมื่อก่อนนี้แต่ก็ลงด้วยการทำเองเท่าที่มีเวลานะคะมันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะทำเองเท่าที่มีเวลา
บ่เบิ่งสถานการณ์ฝั่งทางนั้นนำ
ตอนนี้ก็ โอ้โหมีบ้านสวยๆเยอะเลยนะคะ
เยอะ เฮ็ดตะเนาะตะแนะ คนกลับมาอยู่บ้านหลาย
เออเนาะ คนมีตังได้ตังจากการทำงานแล้วก็เริ่มขึ้นมาทำความจริงแล้วเขาอาจจะมาสร้างตอนที่เขาอายุเยอะแล้วใกล้เกษียณใกล้หมดเวลาทำงานแล้วใช่ไหม แต่ว่าทุกวันนี้นะเขาคงได้ตังค์แล้วก็มาเลยนะเพราะว่ากรุงเทพไม่มีงานแล้ว ก็ต้องเริ่มมา ปลูกบ้านสร้างบ้านปักหลักปักฐานแล้วก็ทำการเกษตร อยู่ที่บ้านของตัวเองพอได้กินได้อะไรอยู่กรุงเทพเขาบอกว่าถ้าไม่มีกินก็คือไม่มีเลย ถ้ามาบ้านเราอย่างน้อยก็มาปลูกข้าวปลูกผักเลี้ยงปูเลี้ยงปลาก็ยังพอมีอาหารถึงแม้ว่าจะไม่มีเงินเยอะๆแต่ว่าก็มีอาหารกินแบบไม่ขาดแคลนนะคะ ก็เลยกลับมาที่บ้านคุณค่า คุณค่าของการทำการเกษตรคุณค่าของการเห็นการเป็นผู้ผลิตนะคะ
เออ จั่งใด
เราก็จะได้เห็นคุณค่า มากยิ่งขึ้นของการที่มีที่ทำกินนะคะ ที่พูดถึงที่ทำกินก็ บางพื้นที่ก็จะเป็นพื้นที่สปก.ที่หลวงรัฐ ให้ทำกินให้ทำการเกษตรแต่บางพื้นที่ก็จะเป็นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์มีโฉนด มีนสสามนสสี่นะคะ ครุฑเขียวครุฑแดงที่พี่น้องเรียกกันนั่นแหละนะคะ มีโฉนดนะคะมีโฉนดครุฑแดงอะไรแบบนี้ ก็เป็นที่ดินที่แพงนะถ้ามีครุฑแดง ป้าเปียกก็ ดีด้วยที่ป้าเปียกมีพื้นที่ที่เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ที่ดินของป้าเปียกมีเป็นโฉนดครุฑแดงหมดนะคะ ก็ ใกล้จะถึงแล้ว ตอนแรกป้าว่าใกล้จะถึงแล้วความจริงป้าป้าป้าลืมนะคะ มันมันยังไม่ใกล้เท่าไหร่ตอนนั้นนะคะ แต่คลิปนั้นมันบันทึกไม่ได้แล้วล่ะป้าอัดตอนแรกมันบันทึกไม่ได้ ป้าก็เลยอัดคลิปนี้บันทึกใหม่นะคะ บันทึกการเดินทางนะคะ บันทึกการเดินทางกับพี่ปอย เพื่อไปทำงานนะคะ ตอนนี้ใกล้ใกล้จริงๆ แต่ว่าเราจะต้องแวะตลาดนิดนึงใช่ไหม เออ เราจะได้แวะตลาดนิดนึงก่อนนะคะ ไปร้านค้าไปอะไรด้วย แต่ว่าเปียกเขาจบคลิปนี้ก่อนนะคะ ให้พี่ปอยแวะร้านค้าก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อุ๊ย เนี่ยลืมทุกทีเลยเป็นยูทูบเบอร์ต้องว่าอย่าลืม เอ่อ กดไลค์อย่าลืมดูคลิปให้ป้าเปียกบ้างเด้อนะคะ ดูโฆษณาให้บ้างเด้อแล้วก็กดติดตามให้ด้วยหากท่านใดยังไม่กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ